สวัสดีครับ สารพันพัฒนาเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดปัตตานี กับเรื่องราวของสมาคมชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดปัตตานี ที่โดดเด่นในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลมากกว่า ยี่สิบ ปี จนทำให้มีสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นมากมาย มีระบบนิเวศที่ดีขึ้น มีทรัพยากรทางทะเลที่สมบูรณ์ แต่ทำไมคุณภาพชีวิตของชาวประมงจึงยังไม่ดีขึ้นล่ะครับมีน้ำมีปลา แต่ไม่มีเงินเพียงพอในการดำรงชีพ นี่คือเรื่องราวก่อนจะมีการเริ่มต้นวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดปัตตานีจาก ห้าสิบสอง หมู่บ้านใน หก อำเภอ มีจำนวนถึงเกือบ เก้าหมื่น คน รวมเรือประมงพื้นบ้าน สองพันเก้าร้อย ลำ จากอำเภอหนองจิก อำเภอเมือง อำเภอยะหลิ่ง อำเภอปะนาเระ อำเภอสายบุรี และอำเภอไม้แก่นได้มีการรวมตัวกันก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไต ซึ่งหมายถึงคนชายทะเลขึ้น ถือเป็นต้นแบบในการทำธุรกิจของชุมชนประมงพื้นบ้าน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบในเรื่องการทำธุรกิจด้านอาหารทะเลปลอดสารเคมี โดยชุมชน และส่งตรงถึงผู้บริโภค เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน วิสาหกิจชุมชนนี้เกิดจากความร่วมมือในหลายภาคส่วนเริ่มจากการสืบค้นภูมิปัญญาท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการวิจัยร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนงานวิจัย พบว่าในชุมชนมีต้นทุนและทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์จำนวนมาก ท้องทะเลปัตตานีเป็นทะเลที่สะอาดปราศจากมลพิษ นอกจากนี้ชาวชุมชนยังมีความรู้มีเครือข่าย จึงนำต้นทุนเหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าแปรรูปทั้งปลากุเลาและปลาหมึกศอก ซึ่งสัตว์ทะเลมีเพียงพอต่อการจับเพื่อเลี้ยงชีพ แต่เพื่อให้ชาวประมงหันมาอนุรักษ์กันมากขึ้น ทางกลุ่มจึงได้เสนอราคาที่สูงกว่าท้องตลาด จากเดิมปลากุเลาจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่ทางกลุ่มรับซื้อในราคา สองร้อยสามสิบ บาทปลาอินทรีจากเดิมอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ทางกลุ่มรับซื้อในราคา สองร้อยสามสิบ บาท และกุ้งเคยจากเดิมอยู่ที่ราคา เจ็ด บาท แต่ทางกลุ่มรับซื้ออยู่ที่ราคา สิบสาม บาท ถึง สิบห้า บาท ซึ่งราคาทั้งหมดเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะครับ และยังสามารถที่จะสร้างมูลค่าหลังจากการแปรรูปปลากุเลาแล้วได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เทียบกับระยะเวลาในกรรมวิธีการผลิตแรมเดือนกับรสชาติที่ได้แล้วล่ะก็ก็ถือว่าคุ้มค่าล่ะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตดำเนินงานภายใต้พันธกิจหลัก สี่ ประการคือ หนึ่ง เป็นศูนย์กลางในการรับซื้ออาหารทะเลสดประเภทต่างๆ ที่จับโดยใช้เครื่องมือประมงพื้นบ้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาตัดแต่งและแปรรูปให้เป็นสินค้าสัตว์น้ำที่มีคุณภาพปลอดสารเคมีสู่ผู้บริโภค สอง เน้นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนประมงพื้นบ้านปัตตานี สาม มุ่งเน้นการยกระดับราคาสินค้าสัตว์น้ำของชุมชนประมงพื้นบ้านให้ได้รับความเป็นธรรมมากขึ้น สี่ นำเสนอเรื่องราวชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดปัตตานีในแง่มุมที่แตกต่างหลากหลายสู่ผู้บริโภค โดยวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตจะรับซื้อปลากุเลาขนาดน้ำหนักตั้งแต่ แปด ขีดขึ้นไป ซึ่งจะต้องเป็นปลาที่จับมาโดยเครื่องมือที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่แช่น้ำแข็ง นั่นก็คือต้องเป็นปลาสดๆจากท้องทะเลหน้าบ้าน จึงจะเหมาะแก่การนำมาทำปลากุเลาเค็ม ซึ่งนอกจากปลากุเลาเค็มแล้ว ยังมีปลาอินทรีเค็ม กะปิ และก็ปลาหมึกแห้งอีกด้วยครับ
สินค้าเด่นของเรา ก็คือกุเลาเค็มเป็นที่ตอบรับของของตลาดเป็นอย่างมาก การทำที่เราเอาใจของเราเนี่ยใส่เข้าไปในปลากุเลา มีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับเนื้อเป็นเนื้อทรายนะครับ เราไม่เจือปนสารเคมี ในทุกขั้นตอนเลย เรามีทั้งในเรื่องของหมึกหมึกแห้งนะครับ กุ้งแห้งกระเทาะเปลือก อินทรีเค็ม แล้วก็เป็นปลาเล็กปลาน้อยที่เราเก็บมาแล้วก็เพิ่มมูลค่ามัน สิ่งที่เราพยายามทำให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านของเรา ให้เขามีเนี่ยราคาที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพ
เมื่อก่อนอยู่ที่บ้านไม่มีงานทำเลี้ยงลูก แล้วได้มาทำงานที่นี่ ก็เลยมีรายได้เลี้ยงลูก
ได้เข้ากลุ่มที่นี่ภูมิใจได้ช่วยชาวบ้านด้วย ปกติปลานี้รับซื้อจากชาวบ้าน ร้อยห้าสิบ เอง ราคาอัพเป็น สองร้อยสามสิบ ไม่ต้องออกไปทำงานที่มาเลได้อยู่กับลูก ภูมิใจมากค่ะ
ความเชื่อมโยงสอดคล้องของวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไต สู่ความเป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมการเกษตร ถือเป็นกำลังหลักในการสร้างเมืองต้นแบบให้เป็นจริงได้ ซึ่งชุมชนอื่นๆของไทยก็สามารถนำไปประยุกต์เป็นต้นแบบได้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร